กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงนะครับมื้อนี้มาพบกับ นะครับคนผู้น้อย Channel คือเก่าครับ มาใน การพากย์ฟุตบอลนะครับนะครับอิตาลีพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ นี่ในชุดทีมชาติไทย นะครับชุดทีมชาติไทยของผมนี่ก็จะมี ศิวรักษ์ธีรทรนะครับมาโรทอมเบียชิติพัฒน์ แล้วก็ ฟิลิปโรเลอร์ นะครับ พิรดลนะครับสารัต แล้วก็ธนวัฒน์ถึงกิจถาวรเอกนิษฐ์ปัญญา ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็สุพนัทเหมือนตาครับผม นี่คือทีม ในชุดทีมชาติไทยของผมนะครับตัวสำรองก็สิมีชนะทิพย์อยู่ แต่ก็บ่ ค่อยได้ นะครับเอาเป็นตัวสำรองก่อนนะครับ เก็บตัวดีๆไว้ก่อนนะครับไว้ทะลงครึ่งหลัง นี่ครับพบกับทีมชาติอิตาลีนะครับนี่ อิตาลีนี่ผมรู้จักอยู่ผู้เดียวก็คือ นะครับจอร์จินโยจอร์จินโยอยู่ทีมเชลซีนะครับเออทีมของผมที่ผมมักนะครับ เป็น ทีมเชลซีนะครับทีมที่ผมมักผมก็เลยรู้รู้จักผู้เดียวนี่ละ <laughs> ผมมีหยังมื้อนี้สิมาพากย์เป็นภาษาอีสานนี่ละให้ พี่น้องได้เบิ่ง นะครับพากย์เป็น ภาษาอีสานบ้านเฮา ครับในช่องของคนผู้น้อย Channel เฮาไปเฮาเบิ่ง ชมกันเลยนะครับชมเบิ่งนี่แหละทั้งสิชมทั้งสิเบิ่ง เว้า รัวๆลิ้นพันกันนะครับพี่น้อง
この時間はイタリア対ワントンユナイテッド、
เอามาอิตาลีพบกับเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในทีมชาติไทย
こちらの一戦をお楽しみいただきます。
นะครับ เป็นทีมชาติอิตาลีครับเริ่มเกมมานะครับ
スタンドに詰めかけたサポーターの声援で会場はとてもいい雰囲気に包まれています。こちら今日の昼間の天候は晴れです。予報通りすっきりとした空の下、デーゲームが行われます。
เป็นการเคลียร์บอลของ อิตาลีนะครับเริ่มขึ้นมา เคลียร์บอลตัดบอล นะครับ นี่ เริ่มต่อบอลอิตาลีเปิดบอลเง่าขึ้นมาข้างหน้านะครับ
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
งงได้ครับ
どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
มาทางข้างตีไปติดธีรทรธีรทร ชิดอัน
さあ前半見ていきましょ
ส่งขึ้นหลังมาโลทอมเบีย
う。
ทอมเบียมาชิตพัฒน์นะครับชิตพัฒน์แท่นกลาง
イタリア対ワントンユナイテッド。さて北澤さん、この試合注目すべき選手はいらっしゃいますか？
มาที่ พิรดลเปิดออกขวาไปหาเอกนิตเอกนิต
キエリーニですね。
เลี้ยงเปิดชิปมาธีรศิลป์แดงดา
フィジカルが強くてディフェンスに迫力がありますよね。
ที่ตบเข้าในมาบ่ฮอดสุพนัทนะครับ
相手に激しく寄せていってボールを奪うんですけども、その技術が高いですよね。守備の中心として注目したいですよね。
ตีทีมกองหลังของ อิตาลี นะครับต่อบอลกันอยู่
うーん、彼をどう攻略するかというのもこの試合の一つの鍵となるようです。
นะครับ ก็ เบิ่งไปเบิ่งมากอะไทยคือสิ สู้อยู่ครับ
ふわっと裏を狙う。
เปิดบอลมาโอ
危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。
้ยนะครับเกือบแม่นแล้วครับไทยเฮา กับสุพนัทวิ่งมาตัดบอล
さあ右へ預けて。
บ่ได้ครับจอร์จินโยเปิดออกข้าง นะครับ มาแล้วมาแล้ว
さあ行くのか、
เปิด
強引でも行くのか。
แท้ลูกนี่ เปิดบ่เปิดเปิดบ่เปิดบ่เปิดครับ
いけるか。
เป็นการตบของในจอร์จินโยซัดโอ้ยเกือบครับซุยๆไปครับจอร์จินโยนะครับ
いやこれはわずかに右でした。
อืมเกือบเป็นประตูแล้วครับพี่น้อง นะครับภาพซ่านะครับจอร์จินโยตบเข้าไปครับ พึบนะครับพึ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 บนะครับบ่เข้านะครับ มา เดี๋ยวศิวิลักษ์นะครับศิวิลักษ์เทียบสูงเนิน เป็นคนเตะขึ้นมา เปิดบอลเงามานะครับทางอิตาลีเก็บบอลได้ที่เขาจอร์จินโย
キエリーニ、縦へのボール。
บอลมาทางซ้ายทางซ้าย
ペッレグリーニから緩いフィードボール。
เปิดทะลุช่องมาครับตึ้ง
うーん、これはつながりませんでした。
เข้ามือ ศิวิลักษ์ ศิวิลักษ์ส่งมาชิติพัฒน์นะครับทรงสั่นนะครับฟิลิปโรเลอร์ เอกนิษฐ์ปัญญา
ムアントンユナイテッドは前半未だシュートがありません。
ตีบอลกันอยู่สองคน นี่ก็เอกนิษฐ์
大きく縦へ。
เปิดคลิปเงามาหาธีรศิลป์บ่ฮอดครับ
クリア、このピンチをなんとか脱します。
บ่ได้ครับบ่ได้ อิตาลี ได้บอล ต่อบอลไปมาอยู่
ベッラッティ。
ช่วงนี้ก็สิ หาช่องอยู่แหละครับหาช่องยากอยู่ ครับ อิตาลีเปิดบอลมาข้างหน้าลูกนี้
クリアです。
ชิติพัฒน์มงออกมาได้นะครับ ยังได้อยู่ครับ มาหอดธีรทร บอลหอดธีรทรชิติพัฒน์ส่งไปหาชิติพัฒน์
長いボール縦へ。
ทะลุมาเอกนิษฐ์ฟิลิปโรเลอร์ ฟิลิปโรเลอร์เลี้ยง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 หาช่องเปิดมาหาธีรศิลป์โบฮอดครับลูกนี้โอ้ยอิตาลีตัดบอลได้
キエリーニ、このボールをカットします。
นะครับส่งบอลขึ้นหลังมาหาประตู อิตาลี ประตูส่ง มาหากองหลังคนนึงมาหาจอร์จินโย
ジョルジーニョ。
เลี้ยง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 แล้วก็ต่อบอล
今日はこのままゼロ対ゼロで折り返すのでしょうか。
ส่งบอลหาช่องอยู่ครับ อิตาลี
長いボールを送ります。
รอให้ไทยนะครับ ขึ้นไปข้างหน้า ชิติพัฒน์ได้บอล สารัตสารัตส่งมาฟิลิปโรเลอร์ขึ้นหลังแน่ เอกนิตเอกนิตต่อบอลฟิลิปโรเลอร์
縦へのボール、
ฟิลิปโรเลอร์เปิดบอลยาวมาธีรศิลป์แดงดาบ่ฮอดครับบ่ได้บอลครับเป็น
キエリーニ、ここは読んでいました。
อิตาลีเก็บบอลได้
フロレンツィ、
นะครับ
フロレン、
ช่วงนี้ก็อ้าวหยุดเวลานะครับหยุดเวลาการแข่งขันนะครับ
ここでレフェリー笛を吹きました。前半が終了します。
การแข่งขันครึ่งแรก
前半ゼロ対ゼロ。
อ่ะ
北澤さん、ここまでご覧になっていかがでしょう。
นะครับการครองบอลอิตาลีครองบอลเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับหกสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าไทย
ムアントンとしてはまだシュート一本も打ってないんですよね。シュートコースの当て方、スペースの作り方なんかにもう少し工夫が必要かもしれませんね。
ได้แค่สามสิบเก้า ครับมีโอกาสเที่ยนึงนะครับบ่เข้ากรอบนะครับจอจินโยนะครับการผ่านบอลนี่ก็สิมีนะครับ
イタリア対ムアントンユナイテッド。
ไทยได้แปดสิบนะครับอิตาลีได้เจ็ดสิบแปดนะครับ
前半を終えゼロ対ゼロ、後半へと折り返します。
นี่คือการผ่านบอลนะครับผ่านผ่านบอลสำเร็จนะครับคือไทยได้แปดสิบเหนือกว่าอยู่ ผ่านบอล แต่ว่าครองบอลได้น้อยกว่านะครับได้แค่สามสิบเก้า ทางนั้นหกสิบเอ็ดนะครับ อิตาลี มาเบิ่งข้างหลังกันธีรศิลป์
さあ後半スタート。
เคลียร์บอล ชิติพัฒน์ ครับ
ムアントンとしては早めに仕掛けていきたいでしょうね。
อีกนิดออกไปแล้วนะครับเป็น
ねえ。
ここまで思うように試合をコントロールできてませんからね。
はい。
ชนะทิพย์นะครับชนะทิพย์ ชนะทิพย์ลงมาเทียนนะครับอ่า
ルーズボールになる。
ธนวัฒน์ส่งบอลมาธีรทร ธีรทรธีรทรเลี้ยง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 มาเปิดติดนะครับได้เตะมุมครับลูกนี้
これは相手選手に当たりコーナーキックになります。
ได้เตะมุม ธีรทรจะได้คนไปตีนะครับ
イタリアはベンチに動きがあります。
ธีรทร เปิดบอลมา ธีรศิลป์บ่ได้บอลครับลูกนี้ชนะทิพย์เก็บบอลได้ กิติพัฒน์แลนมาเอาบอล จ่ายบอลชนะทิพย์ชนะทิพย์อีกครั้ง ที่โลทอมเบีย ทอมเบียเลี้ยง
右サイドへ振って。
เลี้ยงกระชากมา ฟิลิปโรเลอร์ ฟิลิปโรเลอร์เตะบอลติดกองหลัง ฟิลิปโรเลอร์จ่ายมาสารัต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 จ่ายมาชนะทิพย์ชนะทิพย์เลี้ยงเลี้ยงจ่าย
サイドへ。
นะครับบ่ได้ครับติดนะครับติดแต่ทีม อิตาลี เปิดบอลออกข้าง มาวิ่งแบ็คขวานะครับ แบ็คขวาเลี้ยงบอลหาช่อง หามูหามูหาช่องได้แล้วใจทะลุมา
ニコロ・バレッラ。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。
มาแล้ว มา
ここまでのところ全体的にシュートが少ない試合展開ですよね。
หนึ่งสองหนึ่งสองลบ ลบลบเลี้ยงกระชากมา
まあ、ここからどちらが無理して攻めていくかっていう状況じゃないでしょうかね。
ทะลุมานี่ ปุ๊บเปิดบอลมาปุ๊บโอ้ยว่าได้ครับเป็นชิตพัฒน์ที่บอลออกไป
注目したいですね。いやー、もうギリギリのクリアって感じですよね。
ยังได้บอลอีกครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นะครับ ของ อิตาลีนะครับ
ようやく均衡を破りますイタリア。
อืมซัดลง ครับสาครับพอเป็นครับเสียดายมากเลยครับ
インモービレ、
อื
もうここしかないというコースをきっちり決めてきます。
ม โอ้ เป็นการพากย์บอลนะครับพากย์บอลในเกม
いやー、気持ちのいい一発でしたね。
eFootball pes สองพันยี่สิบนะครับในมือถือ
おそらく分かっていても止められなかったでしょうね、今のは。
นะครับ นี่คือปล่อยให้เกมเขาเล่นกันเองนะครับบ่ได้ควบคุมนะครับบ่ได้ควบคุมอิหยัง นะครับ ปล่อยให้ทาง เอไอเพื่อเล่นกันเองนะครับ
さあイタリア先制いち対ゼロです。
เคลียร์บอลมา
この辺のね、いってんの重みっていうのありますよね。
うん。
試合の状況、ガラッと変わりますからね。
ผู้โดน ได้บอล แล้ว
裏へ届くか。
ธนวัฒน์ธนวัฒน์เปิดมาธีรทรธีรทร
おー、いいオーバーラップですよ。
ลบเปิดมาได้ครับลูกนี้โมหอดครับโมได้ครับ
イタリアはここクリアで難を逃れます。
ชนะทิพย์ชนะทิพย์ ครับมาที่ฟิลิปโรเลอร์ ชนะทิพย์ลำนาอยู่
サイドを使います。
ฟิลิปโรเลอร์อีกครั้ง ฟิลิปโรเลอร์ บอใจให้ชนะทิพย์ก็เปิดบอลมาธนวัฒน์ธนวัฒน์ ธนวัฒน์ใจมาชนะทิพย์ธนาทิพย์ใจธีรศิลป์ธีรศิลป์ธีร
これ仕掛けるか。
シュート。
ศิลป์ลบยิงลูกนี้โอ้โหเสียบได้ครับลูกนี้โอ้โห
イタリア、ここは大きくクリア。
จ่อๆขนาดนี้ธีรศิลป์
危険なシーンでした。
บ่ได้ครับสุพนัทหาบอลบ่เห็นบ่พอ อืม ลูกนี้ครับเสียดายมากครับ
いいとこまで行ったんですけどもね。
เขานะครับเป็นการปัด
ただまだ時間残ってますから、ここは一旦落ち着きたいところでしょうね。
บอลออกนะครับไปนะครับ นี่ก็ บุกต่อครับพี่น้องอิตาลี
一気に縦へのアーチ。
บุกเปิดขึ้นมา
裏を狙う。
ได้เอามาแล้วโอ้ยสิวลักแลนออกมาเอาบอลได้ท่านก่อนนะครับ
これはどうだ。ちょっと伸びてしまいました。
ここで引き離せばもう勝負決まったようなものですからね。
ดึกบอลยาวไป หาธนวัฒน์ ธีรทร ธีรทรธีรทร
うん、時間かけずに攻めたいですよね。
จ่ายมาฟรีเอินมาโลทอมเบีย
残りごふんを切っています。
โลทอมเบีย ที่อัน
ここで前を向けるか。
สุพนัทเหมือนตา สุพนัทสุพนัทสุพนัท
この位置で受ける。
ใจมาธนวัฒน์ธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนักเตะเลสเตอร์โอ้ยนี่
上げる中央へ。わずかに届きませんでした。
เปิด บอลเข้ามา
インシーニェ、
นักเตะอิตาลีนี่มันสูงกว่านะครับสูงกว่านักเตะไทยของเรานะครับการเล่นบอลยาวมันก็ยากอยู่อ่ะ
ベッラッティ、上です。いち対ゼロ。
จบการแข่งขันนะครับพี่น้อง
グアントンユナイテッド敗れました。
จบการแข่งขันไป
点に泣きました。
นี่คือก็คือ
佐澤さん、
อิตาลี
本日のゲームいかがでしたか。
ชนะนะครับ
グアントンとしては動きなんかを見ていてもそれほど悪い印象はなかったんですけどもね。
ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับการครองบอลนี้ก็เป็น ครองบอลได้หลายขึ้นนะครับ
後半にできた一瞬の隙を突かれてしまいましたね。
ไทยของเรามีโอกาสยิงเทื่อนึงเข้ากรอบแต่
はい、ありがとうございます。
ถูกปัดนะครับ แล้วก็ครองบอลหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ
さあ、放送時間もなくなってまいりました。
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
今日の解説は。
นะครับนี่